สวัสดีครับนะครับ ขอต้อนรับนะครับทุกคนนะฮะเข้าสู่คลิปนะครับอาจารย์อุ้ยไพ่ทาโร่ฟันเฟิร์มนะครับใน YouTube Channel อาจารย์อุ้ยไพ่ทาโรต์ฟันเฟิร์มนั่นเองนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้ามาในอ้อมอกอ้อมใจจริงๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการดูดวงนะครับของชาวราศีมังกรนั่นเองนะครับนะครับว่าในห้วงช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนเนี่ยจนถึง สามสิบ มิถุนายนเนี่ยนะครับว่าสถานการณ์เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับวันนี้นะครับอาจารย์อุ้ยนะครับก็มาด้วยไพ่นะทั้งหมดเนี่ยสามสำรับใหญ่ๆเลยทีเดียวนะครับก็จะมีไพ่พระพิฆเนศนะครับแล้วก็จะมีไพ่ที่เป็นไพ่ด้านเอ่อเขาเรียกว่าเอ่อเป็นไพ่ Oracle นะครับแล้วก็จะมีอีกชุดหนึ่งนะครับชุดนี้อาจจะเห็นอาจารย์ใช้บ่อยนะครับวันนี้ก็จะมีไพ่เมนหลักนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับอาจารย์ก็จะทำการเลือกไพ่นะครับให้กับชาวราศีมังกรนะครับดูซิว่าภาพรวมของชาวราศีมังกรเนี่ยเป็นยังไงบ้างอ้อก่อนที่เราจะดูดวงนะครับอาจารย์ฝากนิดนึงนะครับว่าอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับกดติดตามกด subscribe ให้อาจารย์อุ้ยด้วยเนาะแล้วก็สำคัญเลยนะครับเข้ามาแล้วนะครับชอบถูกใจคอมเมนต์นะครับเผื่ออยากให้อาจารย์ทำ Pick a card หรือว่ามีเรื่องอะไรนะครับที่พวกเราอยากดูอยากจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยนะครับว่าอาจารย์เปิดไพ่เรื่องนี้ให้หน่อยผมอยากให้เป็น Pick a card ก็คอมเมนต์เข้ามานะครับเดี๋ยวอาจารย์อุ้ยเนี่ยจะได้ ทำไพ่เอ้ยทำเขาเรียกอะไรทำคลิปออกมาให้พวกเราได้ดูนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับอ่ะ อาจารย์จะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับในการดูครั้งนี้นะครับเราไม่ได้เจาะจงเพียงผู้หนึ่งผู้ใดนะครับเป็นการดูภาพรวมของชาวราศีมังกรเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ผิดพลาดหรือไม่ตรงกับเราเนี่ยมันก็คือบางทีเราอย่าไปคิดมากอาจารย์จะบอกอย่างนี้นะครับการดูไพ่เปรียบเสมือนการเปิดแผนที่ นะครับการดูไพ่เนี่ยก็พอเราเปิดแผนที่เสร็จแล้วทำยังไงหน้าที่จะเดินหรือไม่เดินเป็นหน้าที่ของคุณนะแต่วันนี้นะครับไหนๆก็เข้ามาในคลิปนี้แล้วนะเดี๋ยวอาจารย์จะเลือกไพ่ให้นะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีมังกรครับผมอ่ะเดี๋ยวเลือกไพ่พร้อมกันเลยแล้วกันเนาะ อาจารย์ก็ได้เลือกไพ่นะครับให้ชาวราศีมังกรเรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้งหมดสิบใบเนาะเดี๋ยวชาวราศีมังกรก็ลองฟังคำทำนายกันเลยละกันนะครับว่า อ่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับในห้วงช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่ สิบห้า สิบห้ามิถุนายนนะครับจนถึงวันที่ สามสิบนะครับอ่า ในห่วงช่วงนี้นะครับของชาวราศีมังกรนะครับอาจารย์อยากจะบอกว่าชาวราศีมังกรนะครับตอนนี้ถ้ามันมีเรื่องที่ตัวคุณเองนะครับอยู่ในห่วงของการตัดสินใจการลงมือทำหรือการรอคอยนะครับตอนนี้อาจารย์มองว่าชาวราศีมังกรเนี่ยมีความพร้อมนะที่จะเดินก้าวออกไปสู่ปัญหาวันนี้อาจารย์มองว่ามันไม่แปลกที่คนเราพร้อมที่จะเดินออกไปเพราะถ้าเราไม่เดินออกไปเนี่ยเขาเรียกว่าสิ่งที่เรารอสิ่งที่เราหวังสิ่งที่เราอยากได้มันก็จะช้าแต่ถ้าวันนี้นะครับอาจารย์มองแล้วว่าเออชาวราศีมังกรเนี่ยตอนนี้นะครับตั้งแต่ช่วงวันที่สิบห้าลงไปเนี่ยชาวราศีมังกรเนี่ยมีเกณฑ์นะครับมีเกณฑ์หนึ่งตัดสินใจเรื่องของการเปลี่ยนงานมีเกณฑ์ได้เปลี่ยนงานนะครับเราก็มีเกณฑ์เหมือนแบบได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับมีโอกาสที่ตัวเองจะได้พัฒนาตัวเองหรือมีการได้แสดงความสามารถเอาความสามารถของตัวเองนั้นออกมาใช้นะครับตั้งแต่วันที่สิบห้านะครับถึงวันที่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะจนถึงช่วงปลายเดือนนะครับปลายเดือนเนี่ยในชาวราศีมังกรนะครับถ้าเกิดว่าคนที่มีความรักนะอาจารย์ก็อยากให้ ใจเย็นๆนิดนึงนะครับในเรื่องของชาวราศีมังกรเนาะหรือว่ากำลังในช่วงปลายเดือนเนี่ยถ้าเกิดว่า เอ่อจะมีเกณฑ์เรื่องของการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนงานนะครับเราก็ลองต้องลองดูก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังจะก้าวเดินนั้นน่ะมันมีเขาเรียกว่าอะไรมันมีผลประโยชน์ยังไงกับเราอย่างเช่นเงินเดือนโอเคไหมการเดินทางโอเคไหมนะครับได้อยู่กับครอบครัวไหมอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูนะครับเพราะว่าอาจารย์จะบอกว่าในช่วงของชาวราศีมังกรเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีมีอย่างที่บอกแหละครับมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเนาะมีเรื่องของสิ่งที่ตัวเองเนี่ยรอคอยสิ่งที่คาดหวังนะครับเหมือนกำลังรอว่าฉันจะได้ไปไหมนะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงทางการเรียนการศึกษาหรือว่าการที่เขาเรียกว่ามีงานที่จะเพิ่มเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็มีสิ่งที่ตัวเองกำลังจะคาดหวังเหมือนอยากจะไปเรียนหรืออยากจะไปลงคอร์สก็แนะนำนะครับว่าไปได้เลยนะครับช่วงนี้เพราะว่ามันถือว่าตัวคุณเองเนี่ยเหมือนมันเตรียมใจมาพร้อมพอสมควรแล้วนะครับที่จะเดินไปส่วนอดีตที่มันผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นเดือนมาเนี่ยบางทีมันอาจจะมีความรู้สึกแบบตัวเองน้อยๆเบื่อๆมีความเสียใจ นะครับวันนี้อาจารย์อยากจะบอกว่าคือคนเราทุกคนนะมันต้องมีเกณฑ์เรื่องของการเสียใจอยู่แล้วแต่เราจะทำยังไงให้การเสียใจมันอยู่กับเราได้เพราะยังไงตัวเราเองก็ยังต้องใช้ชีวิตอยู่ถูกต้องไหมอ่ะถ้าวันนี้นะครับในไพ่มันบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจหน้าที่ของคุณคืออะไรครับเดินไปต่อเหมือนที่อาจารย์บอกแหละมันมีเกณฑ์ได้เดินต่ออยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยมันเหมือนว่าถ้าเกิดคุณยังนอนคิดตึกตองคิดวิเคราะห์อยู่แทนที่คุณจะได้ตกตะกอนตกผลึกและเอาไปทำสิ่งใหม่ นะครับคุณมานั่งเสียเขาเรียกว่าอะไรมานั่งเสียใจมานั่งเสียโอกาสมันก็ไม่ได้มีประโยชน์นะอาจารย์แนะนำว่าให้คุณเดินก้าวออกไปนะครับเดี๋ยวในช่วง หลังวันที่ประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนี่ยมันก็จะมีเรื่องเขาเรียกว่าอะไรมีความสนุกสนานนะช่วงนั้นมันก็อาจจะแบบว่ามีการ meeting นะได้เจอกันได้พูดได้คุยกันนะครับกับเพื่อนหรือว่าอาจจะได้มีการแลกเปลี่ยนทัศนคติบางอย่างกับคนที่เราได้มีการพูดคุยหรือว่าเหมือนแบบว่าเอออยากจะพูดคุยกับเขาเรื่องหน้าที่การงานเรื่องประสบการณ์การทำงานนะครับก็มีเกณฑ์ได้พูดได้คุยกันในช่วงปลายเดือนนะครับก็ให้ระมัดระวังนะครับเรื่องเกี่ยวกับการตัดสินใจต่างๆนะครับการเซ็นสัญญาการ มีการไปทำเอกสารสัญญาอะไรไว้นะครับในช่วงปลายเดือนของเอ่อชาวราศีมังกรเนี่ยอาจจะมีปัญหาทำให้ตัวเราเองขุ่นข้องหมองใจนิดนึงอาจจะมีการทะเลาะกันเบาะแว้งกันภายในนะครับก็ให้ใจเย็นๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ได้ด้วยสตินะครับวันนี้ถ้าเกิดเราเดินด้วยสตินะ คือหน้าที่เราแค่ยอมรับว่าเออมันจะเกิดขึ้นหน้าที่เราก็เออยอมรับมันวิธีการคือเราต้องแก้ไขนะครับถ้ามันจะเกิดแต่ถ้าเรารู้แล้วมันจะเกิดนะครับเรื่องเอกสารสัญญาเหมือนที่อาจารย์บอกอ่ะพยายามรัดกุมมันให้ดีนะครับมีเกณฑ์ถูกหลอกอ่าในช่วงปลายเดือนก็ระมัดระวังไว้เนาะแต่อาจารย์มองว่ายังไงแล้วนะหนึ่งถ้าวันนี้คุณมีสติปัญญานะครับอยู่กับเพื่อนที่ดีหรือว่าพยายามศึกษาข้อมูลในสิ่งที่ตัวเองกำลังจะลงทุนนะมันน้อยโอกาสที่คุณจะโดนหลอกอ่ะนะเดี๋ยวคราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าสถานการณ์การเงินเนาะเป็นยังไงกันบ้างของชาวราศีมังกรนะครับ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ดูให้ สำหรับชาวราศีมังกรนะครับชาวราศีมังกรสถานการณ์การเงินเป็นอย่างไร อ่ะ ชาวราศีมังกรนะครับสถานการณ์การเงินนะฮะ ในช่วงสิบห้าวันนี้อืมชาวราศีมังกรนะครับถ้าเกิดว่ามีเรื่องของการตัดสินใจหรือว่ารอคอยเงินอาจารย์มองว่าเงินที่คุณรอคอยคาดหวังตอนนี้มันอาจจะยังไม่ได้ได้ในสิ่งที่สมหวังจะเสี่ยงโชคยังไม่แนะนำเนาะยังไม่มีเกณฑ์ในการเสี่ยงโชคนะครับแต่ถ้าจะทำงานในเรื่องของการออนไลน์ขายของออนไลน์ทำได้นะครับแต่ว่าตัวคุณเองอาจจะต้องมีการประชาสัมพันธ์มากกว่านี้นะครับหรือว่าทำการตลาดมากกว่านี้นะเพราะว่ามันจะมีจังหวะเขาเรียกอะไรซบเซาคือคนเนี่ยสนใจสินค้าแต่บางทีมันเหมือนว่าเขาอาจจะไม่กล้านะวันนี้ตัวคุณเองนะครับก็ต้องออกมาทำยังไง แสดงโฆษณาทำโฆษณาทำคลิปทำอะไรก็ตามนะครับใครที่ทำออนไลน์อาจารย์แนะนำว่าสามารถที่จะทำได้นะครับในเรื่องของการเงินแต่ถ้ายังรอเรื่องของการเสี่ยงโชคแนะนำว่าอย่าพึ่งเนาะในห่วงช่วงนี้นะครับเป็นไปได้ก็คือให้ใช้วัฏจักรก็คือการลงมือทำนะได้เงินเดือนได้งานได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้ตัวคุณอยู่ได้มากกว่าแล้วก็ให้ระมัดระวังนะครับเรื่องของการเสียเงินนะเหมือนที่อาจารย์บอกแหละการเสียเงินหรือว่าการไปค้ำประกันใครนะครับให้ระมัดระวังด้วยบางทีมันอาจจะกระทบถึงตัวเรานะแล้วก็ให้หลีกเลี่ยงเรื่องของการมีคนมายืมเงินนะครับเพราะว่าถ้ามีคนมายืมเงินเนี่ยบางทีมันก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเนาะนะมันก็อาจจะทำให้ตัวคุณรู้สึกแบบอึดอัดนะครับหน้าที่ของเราคือมีหน้าที่ให้เขารู้จักวิธีตกปลาใช่ไหมอ่าไม่ใช่ว่าเอาปลาไปให้เขาทานตลอดเวลาเนาะ แต่มันก็เป็นการแจ้งผลลัพธ์ให้เขารู้แหละว่าถ้าเขาได้ทานปลาครั้งนี้ผลลัพธ์มันจะหอมหวานนะแต่เขาก็ต้องตกปลาเป็นเช่นเดียวกันนะครับหน้าที่ของคุณก็แนะนำเขาได้นะอ่ะในส่วนของความรักเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของความรักเนี่ยของคนมีคู่นะฮะชาวราศีมังกร อ่าคนมีคู่นะครับอาจารย์บอกเลยนะครับว่ามันก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันความไม่เข้าใจกันความเบื่อความหน่ายเนาะวันนี้หน้าที่ก็คือคุณใช้วิธีการปรับตัวพูดคุยกันนะครับบางทีเนี่ยตัวคุณเองเนี่ย มันมีความที่เอ่อตัวคุณเองต่างคนก็ต่างเก่งนะฉันก็มั่นใจในตัวฉันฉันไม่ง้อเขาหรอกเขาไม่ง้อฉันอะไรเงี้ยมันมัวแต่อยู่กันด้วยความหยิ่งนะมันก็จะทำให้ตัวคุณมีปัญหาในเรื่องของความรักแต่ถ้ายังเป็นไปได้เนี่ยอาจารย์แนะนำก็หันมาพูดคุยกันเถอะนะคะเพราะยังไงความรักมันก็เกิดที่เราสองคนนะมันจะได้ไม่มีปัญหากระทบนะครับถ้ายิ่งมีลูกแล้วเนี่ยสงสารลูกนะครับอ่าสงสารคนในครอบครัวเนาะบางทีมันก็ต้องให้แก็บเวลาแหละอาจารย์บางทีนะครับถ้าเกิดใครที่กำลังมีปัญหามือที่สามอยู่วันนี้คุณก็ต้องตัดสินใจให้ดีว่าคุณจะทำยังไงกับครอบครัวคุณนะหรือว่าตอนนี้นะครับปัญหาที่เข้ามาหน้าที่สำคัญที่สุดก็คือการพูดคุยกันนอนล้างกันไว้ให้ได้นะครับอ่ะสำหรับคนโสดความรักเป็นยังไงนะครับ มาดูกัน ชาวราศีมังกรนะฮะสำหรับคนโสดสำหรับคนโสดนะครับชาวราศีมังกรอาจารย์มองว่าตอนนี้เนาะมันก็มีเกณฑ์มีคนเข้ามาแต่อาจารย์มองว่าคนที่เข้ามาตอนนี้น่ะมันยังไม่ค่อยน่าที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อยน่าที่จะเป็นมิตรเท่าไหร่เนาะอาจจะเข้ามามาในลักษณะของการมีผลประโยชน์แต่มันก็ไม่แน่วันนี้นะครับสิ่งที่เรารู้ก็คืออ่ามันอาจจะมีคนเข้ามาถ้าเกิดเรารู้ทันรู้จักวิธีการปรับตัวหลบหลีกหนีเขาเนี่ยหลบหลีกหนีก็มีเกณฑ์ได้เจอคนที่ดีๆเนาะเอาเป็นว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยสดใสเสมอแต่ถามว่ามันมีคนเข้ามาไหมมันก็มีคนเข้ามาแต่มันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกหรือเราไม่เลือกเท่านั้นเองอ่ะต่อมานะครับสำหรับคำแนะนำของชาวราศีมังกรเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จะใช้ไพ่พระพิฆเนศนะครับเป็นไพ่ในการแนะนำนะครับ อ่ามาดูกัน ชาวราศีมังกรนะครับไพ่พระพิฆเนศมีอะไรแนะนำไหมนะฮะ สำหรับชาวราศีมังกรนี่มาดูกัน อืมชาวราศีมังกรนะครับมาขึ้นไพ่พระพิฆเนศนะครับในการแนะนำนะอาจารย์ก็อยากจะบอกอย่างนี้นะครับหนึ่งวันนี้นะครับก็ ภาพรวมนะของชาวราศีมังกรในห่วงช่วงนี้ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาเยอะนะครับเอาเป็นว่านะตัวเราเองก็ให้ทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับมีอะไรก็อยากมีเกณฑ์ได้รับการเขาเรียกว่าอะไรความเมตตาจากผู้ใหญ่ด้วยนะครับอ่าแล้วก็อาจารย์แนะนำในเรื่องของการที่ตัวเราเองต้องมีสติเห็นไหมครับยังไงไพ่ก็ต้องเตือนตัวเราเองอยู่ดีให้ทำอะไรแบบมีสติเพราะในห่วงช่วงนี้มันมีเรื่องที่เข้ามาเพราะมันกำลังจะเป็นเขาเรียกอะไรจะมีการเปลี่ยนแปลงเหมือนจะเริ่มเปิดการทำงานอย่างเต็มที่เนาะบางทีเราหยุดไปนานเขาเรียกว่าเหมือนไฟมันหลีไปหน่อยนึงนะครับแต่วันนี้นะครับไฟมันแค่หลีมันอยู่ที่ตัวเราเนี่ยจะพร้อมเดินต่อไปยังไงนะครับแต่สำหรับใครที่มีไฟโชติช่วงชัชวาลอยู่แล้วเนี่ยอาจารย์ก็แนะนำในเรื่องของสมาธินะอาจารย์ก็อยากให้นั่งไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิให้ดีเพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยก็พร้อมที่จะช่วยเหลือพวกเราอยู่เป็นไปได้นะครับไปทำบุญนะฮะกับคนที่อ่าอย่างเช่นผู้ด้อยโอกาสคนสูงอายุนะครับหรือว่าถ้าไม่มีโอกาสได้ไปนะครับใส่บาตรก็ได้ตอนเช้านึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับจะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานะครับที่ได้จากไปก็แนะนำนะครับแล้วก็แนะนำให้นั่งสมาธินะสักห้านาทีหรือสิบนาทีนะครับเพื่อเป็นการเขาเรียกว่าดึงสติตัวเองให้กลับมาให้อยู่กับร่องกับรอยเพื่อพร้อมที่จะทำงานก้าวต่อไปนะครับวันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะฮะจบเรียบร้อยนะครับสำหรับการดูดวงของชาวราศีมังกรนะครับ ถ้าชอบถ้าถูกใจฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้อาจารย์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้อาจารย์อุ้ยไพ่ทาโร่ฟันเฟิร์มนะครับ อาจารย์ก็หวังว่าทุกท่านที่เกิดชาที่เกิดราศีมังกรนะครับจะมีความสุขกับคำทำนายติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้เชื่อมั่นในไพ่เชื่อมั่นในอาจารย์อุ้ยไพ่ทาโร่ฟันเฟิร์มครับและกลับมาพบกันคลิปเดือนถัดไปสำหรับคลิปนี้อาจารย์ไปแล้วครับสวัสดีครับ